ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม FIFA ONLINE สี่ ครับผมทุกคนเช่นเคยครับกลับมาอีกแล้วนะผมหลังจากห่างหายไปนานนะผมก็ต้องบอกเลยว่ารายการนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับก็คือรายการตอบคำถามแจกรหัสนะครับผมคลิปนี้มีแจกถึงสี่ ไอ ดี นะครับผมได้ยินไม่ผิดครับผมทุกคนมีแจกถึงสี่ ไอ ดี เลยนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี แรกนะครับเลเวลเก้าสิบนะครับมูลค่าทีม แปดพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านนะครับเงินก็หมดแล้วนะส่วนไอทงไอเทมก็ตามนี้ครับไม่มีอะไรเลยน่าจะหมดแล้วเปิดไปหมดแล้วนะครับตามนี้นะครับส่วนทีมก็มีตามนี้นะผมเดี๋ยวมาฟังกติกากันก่อนเลยนะครับหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะผมที่ผมจะแจกรหัสให้เลยโดยไม่ต้องตอบคำถามอะไรนะครับหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมหนึ่ง ไอ ดี เลยนะครับก็คือให้ในคลิปนี้เลยนะครับส่วนอีกสาม ไอ ดี นะครับผมคือคอมเมนต์ที่ถูกใจผมที่สุดนะครับก็รับไปเลยนะสามคนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเลือกเองนะครับผมจะไปตอบกลับคอมเมนต์นะครับแล้วก็รีบตอบกลับผมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมถ้ายังไม่ทักแฟนเพจมาก็คือสละสิทธิ์ให้คอมเมนต์อื่นนะครับผมให้คนอื่นเลยนะครับตามนั้นนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม ไอ ดี แรกเนี่ยผมจะแจกในนี้นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะให้ ไอ ดี ไหนนะอาจจะเป็น ไอ ดี นี้ก็ได้เนี่ยผมจะใส่รหัส ไอ ดี แล้วก็ password สี่ตัวให้ในคลิปเลยนะหากันเอาว่าผมจะใส่ไว้ตรงไหนนะครับแล้วก็อีกสาม ไอ ดี คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจผมที่สุดรับไปเลยครับแล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าผมไปตอบกลับคอมเมนต์แล้วยังไม่มีการทักมาแฟนเพจ Facebook ของผมย้ำนะครับแฟนเพจนะไม่ใช่ Facebook ส่วนตัวนะครับแฟนเพจนะครับถ้ายังไม่มีการทักมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคุณได้สละสิทธิ์นั้นไปแล้วนะครับผมตามนั้นครับ ไอ ดี แรกก็จะมีเปโดโรดิเกสนะครับมีดาวิดเทเซเก้อีวานเปริซิสเนาะอเล็กซิสซันเชสวิลเลียมคาวาโยบวกหกนะครับผมคามาดะบวกห้าครับแล้วก็จอร์ดี้อัลบ้าคริสมอลลิงฮาเซเบ้บวกแปดครับฟารันโฮบวกห้าครับอาเดียนบวกสี่ครับตัวสำรองก็จะมีคูโบะบวกหกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูราคานักเตะครับตามนี้เลยครับผมทุกคนราคานักเตะเนาะตัวนี้ก็น่าจะขายได้อยู่แหละมันเป็น ที เอส อ่ะไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่านะส่วนฮาเซเบ้นี่ก็ขายเต็มตลาดนะน่าจะขายยากอยู่ ฟารันโฮก็ขายได้เนี่ยคูโบะก็ขายได้นะครับตามนี้ครับผมสำหรับ ไอ ดี แรกนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สองกันนะผมทุกคนไปโอเคครับผมทุกคนมาต่อที่ ไอ ดี ที่สองครับ ไอ ดี แรกลืมให้ดูอ่าโค้ชนะครับ ไอ ดี นี้มีโค้ชไหมวะจำไม่ได้นะน่าจะมีอยู่มั้งอ๋อไม่มีอ่ะผมยังไม่เปิดสักอันเลยมั้ง ไอ ดี ที่สองไอทงไอเทมก็ตามนี้ครับเนี่ยเหรียญ ซี พี เหลือเยอะเลยนะยังไม่เปิดนะทุกคนเนี่ยแล้วก็มี special code อีกนะเนี่ยยังไม่เปิดนะครับเยอะเลยนะครับเอาไปเปิดกันเอาแล้วกันนะแล้วก็อารมณ์อะไรมีแค่เนี้ยนะครับส่วนทีมก็เดี๋ยวดูราคานักเตะไปก่อนเลยแล้วกันนะก็ตามนี้เลยนะครับมีคริสเตียนพูลิซิตมาตินเบดเบรดนะครับพวกนี้น่าจะขายได้อยู่แหละมั้งแต่น่าจะขายยากอยู่มันเป็นปีเก่าเนาะปียี่สิบ ยู ซี แอล นะครับราคาดูคร่าวๆนะครับเนี่ยตามนี้เป็นบวกห้าซะส่วนใหญ่นะตัวสำรองก็จะมีเอ็นลัชบวกสองครับโซชาบวกสี่มาเกบวกสามมาลาโคบวกสี่ครับเนลสันซิมิโดบวกหกครับมีมีอาซาบวกห้าปีฮอตนะครับลิสเจมบวกสี่ครับก็ตัวนี้ใครก็ไม่รู้นะบวกห้าครับแล้วก็อุมติตี้บวกหกครับผมเตียโก้คันตาร่าบวกห้าครับผมตามนี้เลยนะครับแล้วค่าทีมก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ M ติดอีก พันสี่ร้อย ล้านนะทุกคน เอส วี พี หมดเกลี้ยงนะครับ ทั้งหมดเลย <laughs> ตามนี้ครับผมสำหรับ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่า ไอ ดี นี้แจกในคลิปเลยนะครับ หรือว่าอาจจะสุ่มแจกอีกทีนึงนะ ผมไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่บอกนะครับ ลุ้นกันเอานะว่าใครจะได้ ไอ ดี ไหนไปนะครับผม มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ไอ ดี ที่สอง เดี๋ยวไปเจอ ไอ ดี ที่สามครับผมทุกคน ไป โอเคครับผม มา ไอ ดี ที่สามครับผม มีจอร์ดี้อัลบ้าโผล่มาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ มี M ติด พันสามร้อย นะครับผม ไอ ดี นี้ แล้วก็มูลค่าทีมอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ล้านนะครับผม เฮ้ย ผมให้ลืมให้ดู Special Point ด้วยนะ ไอ ดี ที่แล้วแล้วนะ ไอ ดี ที่หนึ่งที่สองนะ ไอ ดี นี้ก็มี แปดพันสองร้อย นะทุกคน น่าจะซื้ออะไรไม่ได้อะ แปดพันสองร้อย ดูทรงนะครับ ซื้อไม่ได้นะครับ ขั้นต่ำคือ หมื่นสองพัน นะ ส่วนไอเทมครับ เอส วี พี เหลือหนึ่งวันนะครับผม ไอ ดี นี้ใครโชคดี เอ้ย ไม่ใช่ดิ เหลือสี่วันเลยเนี่ยนะครับ อันนี้อีกสามวันนะครับผม เงินอีก ร้อย เอ็ม นะครับ มีคูปองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ Special Code สี่ถึงห้า อีกสองอันนะครับ แล้วก็ Special Code ยังไม่เปิดอีกเยอะแยะนะครับผม ตามนี้เลย ไอ ดี นี้น่าจะแบบดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ลงอะไรก็มีแค่นี้นะครับผม ส่วนนักเตะก็ตามนี้เลยนะครับ ราคานักเตะเนาะ มี อีโกอิน ออเบโต โมเรโน นานี่ ชาคิลี่ แล้วก็มาเกบวกสามครับ เจ็ดร้อย ล้าน เอเมเล่แคน บวก เอเมเล่ชาน จอร์ดี้อัลบ้า สามร้อย มิลเนอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โรลองบอง สี่ร้อย ทิปเปีย สามร้อย ฟานเดอร์ซา สี่ร้อย ครับ ตัวสำรอง โอ้โห มีเบนชีเวลนี่หว่า ว่าทำไมมันแพงยัง <laughs> สี่พัน ล้านครับ ราคาบั๊กแน่นอนเนี่ย ตามนั้นครับผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี ที่สามครับ ประมาณนี้เลย แต่คร่าวๆก็ตามนี้นะ เลเวลยังไม่เต็มเลยนะครับ ซึ่งผมเคยทำเอาเป็น อ่า ที่เคยทำคลิปไปแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นทำคลิป อ่า full team แมวมองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นานแล้วนะ เพราะว่าแจก ไอ ดี ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ คือแจก แจกหนึ่งครั้งนี่ต้องมีแบบว่าสอง ไอ ดี ขึ้นไปแล้วช่วงนี้ เพราะว่าไม่ได้แจกบ่อยเหมือนเมื่อก่อนเนาะ เมื่อก่อนแบบว่า สามสี่ วันแจกครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้แจกนานแล้วมั้ง เป็นเดือนแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็คือแบบแจกทีเดียว สี่ ไอ ดี ครับผม ตามกติกาที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะ ถ้าใครฟังไม่ทันจำไม่ได้ก็กอกลับไปดูใหม่แล้วกันนะ ผมจะไม่พูดย้ำหลายครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกัน ไอ ดี สุดท้าย ไอ ดี ที่สี่ของเรากันเลยครับผม ไป โอเคครับผมทุกคนก็เดินทางมาถึง ไอ ดี สุดท้ายของเรานะครับผม เป็น ไอ ดี ที่สี่นะครับ ไอ ดี นี้เงินติดนะครับ มี M ติด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็เหมือนกับ ไอ ดี ที่สองเนาะ ตังค์เท่ากันนะครับ มูลค่าทีม เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านเองนะครับผม ทีมนี้มี Special Point เอ้ย ไม่ใช่ดิ มี Special อะไร มี Star Point นะครับผม อีก หนึ่งหมื่น นะครับ เออ ถ้า ถ้าผมแบบเผลอพูดคำว่า Special ไปก็ขออภัยด้วยนะทุกคน Star Point นะ ไม่ใช่ Special เออ Star Point หนึ่งหมื่น นะ ไอ ดี นี้ โอ้ย ไอเทมเยอะเลยนะครับผม ไอ ดี นี้ไอเทมเยอะมากครับ อันนี้เป็นของเดือนที่แล้วเหรอ เหรียญอันนี้ อุ้ย ไอเทมยังไม่รับเยอะเลยเนี่ย เนี่ย เฮ้ย โค้ดก็ยังไม่ปงไม่เปิดเลยนะ อุ้ย ไอเทมนี้แบบเยอะมาก M ติดน่าจะราวๆ เกือบ สองพัน เอ็ม แล้วมั้งเนี่ย ถ้าเอาพวกนี้ไปเปิดด้วยนะครับ โอ้โห เยอะมากครับ อะไหล่เพียบเลยด้วยนะครับ โอ้โห ถ้าใครได้ ไอ ดี ไอ ดี นี้ไปคือ ไอ ดี ไอ ดี นี้แบบคุ้มที่สุดเลยนะครับผมทุกคน คือแบบดีที่สุดในสี่ ในสาม ไอ ดี ในสี่ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้คุ้มดีที่สุดแล้วนะครับ จะติดอ่างพูดผิดพูดถูกทำไมวะเนี่ย ขออภัยด้วยครับทุกคน คือ ไอ ดี นี้ดีที่สุดแล้วในสี่รหัสนี้ครับผม ใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ทีมกันเลยครับผมทุกคน นักเตะ Full Team ยี่สิบเอ็ด เอ็น จี อ๋อ ก็เป็น อ่า เคยทำ Full Team อันนี้เนาะ ก็มีแค่ สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับผม ราคานี้น่าจะขายได้ทุกตัวนะ เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน ดูกันว่ามันจะขายได้หรือเปล่าเนี่ย จูดเบลลิงแฮมครับ มีคนตั้งซื้อด้วยนะ อารอน ลัมสเดล น่าจะขายยากหน่อย มาร์ติเนสเนี่ยน่าจะขายได้อยู่นะ ชูอาเมนี่ โซซ่า อเดเยมี่ครับ นุนเยส กักโป โฟฟาน่า เนี่ย โฟฟาน่าก็มีคนตั้งอยู่ บราฮิมเดียส พริมปง ก็ตามนี้ครับผม น่าจะขายได้อยู่แหละนะครับ บางตัวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับ สี่ ไอ ดี ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี เนี้ยผมว่าน่าจะคุ้มสุดแล้วนะ อันนี้คือไม่มี เอส วี พี เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะผม สำหรับ สี่ ไอ ดี ที่ผมจะแจกนะครับผม ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ สำหรับตอบคำถามแจกรหัสนะครับผม รายการนี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วว่าจำไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทำนานเลยนะครับ ก็แจกทีเดียว สี่ ไอ ดี เลยนะครับ อ่ะ ทวนกติกาอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ไอ ดี แรกนะครับ ผมจะสุ่มให้แต่ไม่รู้ว่าเป็น ไอ ดี ไหนนะครับ ใน สี่ ไอ ดี นี้ผมจะให้ในคลิปนี้เลยนะ ผมจะซ่อนไว้ไม่รู้ตรงไหนนะ ไปหากันเอาเองแล้วกันนะครับผมทุกคนจะทิ้งไว้ให้เลยทั้ง ไอ ดี Password แล้วก็ พิน สี่ ตัวนะครับ ตามนั้นครับ แล้วก็อีก สาม ไอ ดี ครับผม คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจผมที่สุดนะครับ แล้วผมจะไปตอบกับคอมเมนต์นั้นนะครับผม พอผมตอบกลับแล้ว คุณต้องรีบตอบกลับผมมาทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณยังไม่ติดต่อผมมานะครับผม ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับผม แล้วก็ให้สิทธิ์คนต่อไปนะครับ แทนนะครับผม คนอื่นแทนนะครับผม ตามนั้นเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ตอบกลับผมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ก็คือให้คนอื่นไปเลยนะครับ ถ้าคนอื่นที่ผมเลือกให้อีกยังไม่ตอบผมอีกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะพิมพ์รหัสให้ในคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับผม ตามนั้นครับผมถือว่ากติกาชัดเจนนะครับ มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รายการตอบคำถามแจกรหัสด้วยนะครับ บางทีไม่ได้มีมาบ่อยๆ ก็มาแจกพุ้งเดียวเลย สี่ ไอ ดี นะครับ แต่ถ้ามาบ่อยก็จะแจกทีละ ไอ ดี สอง ไอ ดี อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับ เพื่อไม่พลาดการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครไม่ชอบกดไม่ชอบมาละกันนะครับ แต่วันนี้เช่นเคยครับผม ทุกคนต้องลาทุกๆคนทุกท่านไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้ว